รอบๆบริเวณ น้ำเขากำลังขึ้นแล้ว เนี่ย ขึ้นแล้ว แต่มันจะเต็มไหมเนาะ ตรงนี้ก็ต้นยางนา มืออาจจะไม่นิ่ง ภาพไม่ชัด ขอโทษขออภัยระบบขอโทษ AI นะคะ ภูผักเม็กเขากำลังงามเลย เนี่ย ผักเม็ก กำลังงามเลย ออกมาจากป่ายางก็ถึงบ้านแล้ว หญ้าเนเปีย ไปดูว่าตาทำอะไรเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทาง เข้าบ้านนู่น นู่นนู่นนู่น ขายก้อยคอยอ้ายอยู่เพิงนาใจ ข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวัน บ่เห็นโซดมา หอบ หอบหอบหอบ เอามาชมต้นติ้วที่คุณตา บอนมา โอ้โห ชมต้นติ้ว ที่คุณตาบอนมานะ อย่างสวยงามเลย นี่เขาเกิดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขามีดอกไหม ต้นติ้วที่บอนมาวันนั้น เกิดแล้วจ้า นี่ ต้นติ้วที่บอนมา บอนมาจากหลายทาง เพิ่งว่า อย่างไรเขาก็ต้องเอาลง เราก็เสียดาย เราก็บอนมาเลย คุณตาก็บอนมา สวยงามแล้วต้นติ้ว เดินชมสวนนะจ๊ะ นี่ถึงกระท่อมน้อยแล้ว ถึงกระท่อมแล้ว นั่งก่อน จากประสบการณ์ที่ทำมา ทั้ง ล้มลุกคลุกคลาน ยุงก็กัด คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ